Alright, alright, alright. Okay, okay.
สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วากรครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เหน่งสวัสดีค่ะสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ พี่สายทองนะครับ วันนี้พี่สายทองไม่แนะนำตัวผมแนะนำให้ <laughs> พี่สายทองอยากถามเลยครับ
<laughs>
วันนี้เกี่ยวกับธรรมะน่าที่น่าสนใจฝากให้เพื่อนๆได้รับรู้กัน
อ๋อวันนี้เดี๋ยว ขอเป็นตัวแทนสมาชิกทุกท่านนะคะขอถามคำถามเกี่ยวกับ การที่เราไปถวายสังฆทานไปถวายของต่างๆแล้วก็เวลากรวดน้ำ จำเป็นที่เราจะต้องจับต่อๆกันไหมอะค่ะอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ เมื่อเช้าผมไปถวาย
อ๋อค่ะ
นะครับก็ผมก็ถวายจะสังฆทานและอาหาร ทุกคนก็จับต่อผมหมดเลยผมบอกอย่ามาถวายฉันด้วยนะ ฉันไม่ ฉันไม่อยากไปกับพระ ฉันแค่ถวายของ นะครับ อ่า ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าโลกเนี่ยมันมีสองด้านเสมอ ต้อง ระมัดระวังในการคิด ต้องรอบคอบและต้องเปิดใจกว้าง เอาดูหลักนี้ก่อน ผมถามก่อนว่าพี่สายเคยได้ยินไหม ผมจะบอกเสมอว่าทุกสิ่งสำเร็จที่อะไร
ที่ใจค่ะ
สำเร็จที่ใจ นะครับ มันเป็นหลักการของจักรวาลนี้ อะไรก็ตามบุญก็ดีบาปก็ดีมันสำเร็จที่ใจทั้งหมด
ค่ะ
แต่ส่วนที่เป็นปรากฏการณ์ในการที่เรามาจับต่อๆกันน่ะ ถามว่าผิดไหม มันไม่ได้การจับต่อกันเนี่ย พี่มาจับผม ผมถวายอย่างเงี้ย
ค่ะส่วนมากก็คือด้วยความเคยชินเราก็จะ
แล้วพี่อ่ะพี่จับผมเลยอ่ะ อ่ะพี่จับ จับไปเลยอ่ะแตะอย่างนี้นะ
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ถามผมว่าผมถามหน่อยพี่มีความสุขไหมตอนนั้น
เอ่อมีความสุขค่ะ
อ่ะมีความสุข โอเคแล้ว ตอนนั้นพี่มีศรัทธาไหม
มีค่ะ
มี เอาจับมาต่อ อ่ะ มีศรัทธาใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นพี่มีเจตนาจะถวายไหม
มีค่ะ
มี พี่มีความสุข มีเจตนา พี่มีศีลไหม
มีค่ะ
มี พี่สมาทานศีลก่อน
สมาทานศีลค่ะ
พี่มีความรู้สึก ดีที่ได้ต่อจับผม
ค่ะ
ผมก็ไม่ว่าอะไร จะจับก็จับ ใช่ไหม ไม่ผิด
แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้จับค่ะ
ไม่ผิด
แต่ในกรณีที่ว่าด้วยความเคยชินเราก็อาจจะเผลอไป
โอเค ครับ เออคือความเคยชินแต่ว่าที่ผมไล่ให้ดูเนี่ย
จับหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผิดหรอก
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนท่าบ้าง
ค่ะ
พี่ใส่มาปุ๊บ ผมก็เอาท่าเอาตัวมาใกล้ๆ อย่างเงี้ย ผิดไหม แตะกันเนี่ย
ไม่
ไม่ผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิด อย่างนี้กอดพี่สายถวายนะฮะ จับเอวจับอะไรก็ได้ ถวายด้วยกัน ผิดไหม
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิด ที่จริงมัน มันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
เอ่อ ผมเองไม่ ไม่กล้าขัดใคร นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าทุกสิ่งสำเร็จที่ใจ ไม่ใช่สำเร็จที่ปรากฏการณ์ข้างนอก
ค่ะ
อย่างผมเอามือกุมหัวอย่างนี้นะครับ อ่า ข้างหนึ่งแล้วกันถวายไปด้วย ก็ไม่ผิด
ค่ะ
นะครับ คือผมไม่มีแขน
ค่ะ
สมมุติผมไม่มีแขนแล้วผมเอาตัวดันไป
ค่ะ
แตะของถวายพระเพราะผมอาจจะแขนด้วนหรือพิการหรืออะไร ก็ไม่ผิด พี่ก็ไม่มีเหมือนกันมาแตะตัวกับผมอ่าถือว่าเหมือนฉันมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ทำแบบนี้
ค่ะ
ก็ไม่ผิดมันสำเร็จที่ใจ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันอาจจะขัดกับหลายๆคนที่มองในเชิงของ ทฤษฎี แต่ผมไม่ได้มองในทฤษฎีผมมองว่าตอนนั้นคุณมีศีลไหมคุณมีเจตนาไหมคุณมีความสุขไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณมีความตั้งใจที่จะให้ไหมคุณให้กับเนื้อนาบุญของที่คุณถวายให้เป็นของที่ได้มาจากแหล่งที่มาที่บริสุทธิ์ไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าไปจี้ใครมาเรามีศีลของที่ให้ได้แหล่งได้จากแหล่งที่มาที่บริสุทธิ์และผู้ที่ให้เราถวายด้วยเนื้อนาบุญที่มีศีลบริสุทธิ์มันสำเร็จด้วยหลักการพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่าง ในกรณีที่ว่าบางทีเราไม่ได้ไปทำบุญกับเพื่อนๆหรือว่า คนอื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะดูผ่านไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราสาธุ
สำเร็จที่อะไร
สำเร็จที่ใจ
ที่ใจ
ค่ะ
อ่ามาสาธุอ้าวเขาสาธุเขาไม่ได้ไปกับเราแต่เราไปทำบุญแทนเขาหรือไม่รู้จักก็ดีเขาเป็นใครก็ไม่รู้มาเห็นในไลฟ์เข้าแล้วเขาโอ้สาธุดีใจจังเลยนี่คนนี้เขาเป็นใครเลยล่ะทำบุญเราก็อยากขออนุโมทนาบุญด้วยได้บุญหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำเร็จที่ใจ
แล้วอานิสงส์ระหว่างการสาธุในไลฟ์กับการที่เราไปทำเองอานิสงส์ต่างกันยังไงคะ
ปรากฏการณ์ทั้งนั้นพวกนี้ไม่ใช่ ย้อนกลับมาดูที่ใจเราให้หมด
ค่ะ
ผมสอนง่ายละผมสอนไม่ยาก นะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันมันต้องดูว่าเราเนี่ยมีความยินดีจริงไหม
ค่ะ
นะครับหรือเขาบอกว่าสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะเราก็ ทิมมันไปเออสาธุ มันไม่ได้ตั้งใจเออทำขอไปทีอันนี้มันก็ไม่ค่อยได้แล้วกันได้นิดนึง
ค่ะ อืมอืมค่ะค่ะ
นะ ก็อยู่ที่ใจอยู่ดีอ่ะมันอยู่ที่ใจแม้ว่าเอาวัดกันตรงนี้แม้ว่า เขามาบอกให้เรารู้ว่าเขาไปทำบุญมาหรือเราไปเห็นมาแต่ว่าเรานิ่งเฉย นิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยไม่สาธุไม่อะไรเลยแต่ในใจเราสาธุ
ค่ะ
ในใจเรายินดีนะครับ เราอาจจะเป็นแบบประเภทหน้าตาย ยิ้มไม่เป็น
ค่ะ
ใครเขายิ้ม เราก็ทำหน้า <laughs> นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในใจเรายินดีมันสำเร็จเท่ากันเลย กับคนที่สาธุ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าในทางตรงข้ามคนที่กล่าวสาธุมาพิมพ์มานะฮะแต่ในใจไม่ได้ยินดีล่ะ
อืม
ฉันทำไปส่งส่งเดชอย่างนั้นนะเห็นคนเขาสาธุกูก็สาธุมาอย่าหวังไม่ได้บุญ เห็นไหมครับมันย้อนกลับมาเข้าใจง่ายกว่าในการเรียน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ธรรมะทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจ
ค่ะ
ปรากฏการณ์เนี่ยที่มันปรากฏทางกายภายนอกนะครับเป็นเรื่องที่โกหกกันได้ ชัดเจนไหม
ค่ะ
นะเราเราอย่าให้ความสำคัญตรงนั้นเท่ากับใจเรายินดีไหมดังนั้นสรุปที่ถามมาตั้งแต่ต้นว่าจับกันแตะกันแบบเนี้ยเป็นยังไงผมบอกอย่าไปดูตรงนั้นเลยเขาแตะก็ไม่แตะหรือไม่แตะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นผลหรอกมันเป็นผลที่ใจ มันไม่ผิดหรอก นะครับดังนั้นผมไม่ได้เน้นทฤษฎีผมเน้นการปฏิบัติเราได้ผลจริงครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ